เรียบร้อยดีไหมครับลูกค้าด้านใน
เรียบร้อยดีค่ะ
วันนี้
พอใจหมาค่ะที่ว่ามาดูแลร่างการค่ายให้การใช้นะการใช้บริการมาดูแลทำความสะอาดให้ให้
ครับ ครับ ตรงนี้ก็ทีนี้ใช่ไหมครับ
หนีบเหมือนเดิม
อืมครับครับครับตรงนี้ตรงนี้ใช่ใช่ใช่
เราลืมนะเวลาเราจะยุดอะไรต่างๆนะครับอันนี้คือแนะนำรอบซ่องนะครับลูกค้า
จ้า
ลูกค้าใช้แล้วกี่ปีอะไรก็ต่างๆนะเวลา
อืม
บางทีเราลืมกันได้
อ่า
ทางร้านก็มาจะจะแนะนำเพิ่มเติมอีกต่อเนื่องอีกทีนะครับ วันนี้ร้าน เอ็น เจ Fitness ก็รวมทั้งหมดเอ่อสองสองเจ้านะครับการบริการหลังการขายให้แก่ลูกค้านะครับ ดูแลเครื่องนะครับทำความสะอาดนะครับเช็คฝาครอบระบบมอเตอร์ว่ามีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปทำรังหรือเปล่านะครับด้านในนะครับ ตรวจสอบทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบสายพานอะไรต่างๆ ตั้งใหม่ทั้งหมดนะครับ คิว ซี ใหม่ทั้งหมดที่บ้านลูกค้านะครับ หากลูกค้าลืมก็แนะนำวิธีการใช้งานให้แก่ลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับก่อนทำนะครับนี่นี่คือสภาพเครื่องก่อนทำนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เตรียมที่จะ ปรับสายพานนะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับสมชายสวัสดีครับผมสวัสดีครับ